วันนี้วันแม่ครับ จะมาสอนวิธีการกราบแม่ให้ดูนะครับผม นี่ยิ้มอะไร
ยิ้มที่มากับแม่กับยังไง
นี่ไงกราบแม่นะฮะต้องนั่งคุกเข่า
อืม
กราบแบบแบมือครับผมต้องอย่างนี้นะฮะถ้าแบเยอะได้เยอะแบน้อยได้น้อยนะฮะ กราบแม่แบบแบมือนะฮะอากาศที่เท้าก่อน นี่ เดี๋ยว
ยังไม่ได้ผล
ยังไม่ได้ผลกราบแนบตักเลย
ยังไม่ได้ผลยังไม่ได้
อะไร
ยังไม่ผล
ไม่คิดว่ามี feedback อะไรเลยเหรอยิ้มอย่างเดียว
อ่า
เจอกราบแบบแบมือ
ก็แบแล้วนายก็ให้เป็นต้องเป็นพันล้านแล้วนาย
ร้านไหนวะ
ก็ให้พันล้านแล้วนายขอบคุณแม่
อ๋อยังไม่มาอ๋อถ้ากราบแล้วยังไม่ให้ตังค์เนี่ยหอมเลยจับหอมนะฮะเหงื่อเต็มเลย ใคร
อ่า
ยังไม่ให้เหรอ
ก็ให้แล้วนาย
ไม่ได้ผลเลยว่ะ นะฮะเพื่อนๆกราบแม่ยังไงได้ผลหรือเปล่านะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยทำกับแม่ผมไม่ได้ฮะกราบแบบแบมือ
ก็ให้พันล้านแล้วนาย
นี่หลานจะกราบนี่ เพื่อนๆครับวันแม่พาแม่ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ พาแม่ไปเที่ยวทั่วน่านกันครับ